อ่าครับ สวัสดีครับ อ่านายปิยะเนี่ยเขาเป็นอะไรพี่เราไม่รู้จักเขาไหมครับผม
ใครนะครับ
อะไรนะครับ
โทรหาใครครับ
โทรหาพี่ไงโทรมาถามพี่ว่าพี่รู้จักนายปิยะไหมครับ
นายปิยะเออไม่รู้จักนี่ครับ เดี๋ยวนะปิยะ
อ่าพี่รู้จักไหม
ปิยะนามสกุลอะไรครับ
ปิยะจันจันวาคำครับพี่
อ๋อปิยะ อ๋อจันทร์คำอ่ารู้จักอยู่ รู้จักอยู่
อ่าคุณช่วยไปบอกเขามาชำระหนี้ทางบริษัทเอ็กซ่าโลนผมหน่อยได้ไหมครับ
ปิยะจันทร์คำอยู่แม่ฮ่องสอนนี่
รบกวนหน่อยได้ไหม
อยู่แม่ฮ่องสอนใช่ไหม
เดี๋ยวก่อน อ่าใช่ครับ
อ่า อยู่แม่ฮ่องสอน ผมไม่ได้อยู่แม่ฮ่องสอน ผมอยู่เชียงใหม่
ติดต่อได้ไหม
เออไม่ได้เลย ลองลองไปที่แม่ฮ่องสอนดู
โอเคครับผม
โอเค โอเคครับ
ฮัลโหล
ครับ
ค่ะค่ะพี่ได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับได้ยิน
อันนี้หนูโทรจากสินเชื่อ 99 ลิตรไม่ทราบว่าพี่เป็นอะไรกับนายปิยะจันวาคำไหม
เอ่อเป็นลูกค้าของเขาอยู่ครับ
แล้วตอนนี้พี่ติดต่อเขาได้ไหมคะ พี่รบกวนพี่ช่วยติดต่อให้พี่เขาไม่ชำระหนี้หน่อยได้ไหม
เอ่อ
ดีว่าเขาได้กู้เงินจากสินเชื่อ 99 ลิตรไปนะคะ พี่จำนวนยอดก็แค่ 3,000 บาทนะคะ
เออทีนี้ผมจะถามหน่อย เบอร์ได้เบอร์โทรผมจากไหนครับเนี่ย
ก็เอาจากเขานี่แหละค่ะ พี่เขาก็เอาเบอร์พี่ให้ทางเราไว้ไงคะ พี่รบกวนพี่ช่วยติดต่อให้เขาหน่อยได้ไหมคะ
ฮะเอาเบอร์ผมให้เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
เอ้า ผมเป็นลูกค้าเขาแล้วเขาจะเอาเบอร์ผมให้เขาทำไม
อันนี้หนูไม่ทราบพี่ก็ไปถามเขาเองนะคะ ว่าทำไมเขาถึงเอาเบอร์พี่มาเป็นเบอร์อ้างอิงไว้ทางเรารบกวนพี่ไปแจ้งให้หน่อยได้ไหม
เออเมื่อกี้ก็เมื่อกี้ก็ไลน์ไปหาแล้ว อันนี้บริษัทอยู่ไหนครับเนี่ย
จากสินเชื่อ 99 ลิตรเป็นเงินกู้ระยะสั้นน่ะ ถ้าพี่ไปบอกเขาเขาก็รู้ตัวแล้วค่ะพี่นก
ไม่ไม่แล้วอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนครับ
อยู่กรุงเทพค่ะ อยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพ
ค่ะ
เดี๋ยวนะ
เอารบกวนพี่ช่วยติดต่อให้หน่อยได้ไหมคะ
เอาเบอร์ไลน์เขาไหม
ไม่เอาค่ะ พี่โทรไปบอกเขาหน่อย ว่าพนักงานสินเชื่อ 99 ลิตรโทรมาทวงหนี้ค่ะ
ก็ก็มีมีเบอร์ไลน์เขาอยู่ก็โทรครับจะโทรไลน์ไปถามแล้วนะครับ
อ่ะทางเรามีเบอร์เขาแต่ว่าเขาโอนสายนะคะ เพราะว่าทางเราติดต่อไม่ได้ ก็เลยติดต่อไปหาพี่ ยังไงคะจะไปแจ้งให้ไหมคะ หรือว่าจะรอรับสายแบบนี้ไปวัน
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เมื่อกี้ไลน์ไปถามเขาแล้วเขาไม่ได้เขาเขาไม่ตอบนะเขาไม่รับสายนะ
ๆอันนั้นก็แล้วแต่พี่เลยค่ะพี่นะ แล้วแต่พี่เลย ถ้าเขายังไม่ชำระเข้ามาก็จะมีพนักงานโทรไปหา พี่แบบนี้ไปเรื่อยๆพี่ก็รอรับสายแบบนี้เลย ถ้าเขาไม่ลบเบอร์พี่ทางเราก็ไม่สามารถลบได้
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวผมจะเข้าไปแจ้งความอ่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ที่โทรมาเมื่อกี้โทรมาทวงหนี้ใช่ไหมครับ
ผมโทรไปเบอร์คุณเหรอ
ใช่ โทรมาหาผม
อ่า เบอร์ไหนเบอร์นี้ใช่ไหม
ไม่ คุณอ่ะสิบแปดมงกุฎเขาเช็คกันหมดแล้ว
มึงอ่ะสิบแปดมงกุฎอีแม่มึงสิบแปดมงกุฎ
คุณอ่ะ เขาเตรียมตัวโดน
พ่อมึงสิบแปดมงกุฎถ้ามึงรู้จักมันมึงก็จะจีบอกไปบอกมันในสัตว์ควายอีแม่มึงนี่สิบแปดมงกุฎพ่อมึงนี่ถ้ามึงแน่จริง
เตรียมตัวโดนจับกันนะ เตรียมตัวโดนจับกันนะ เตรียมตัวโดนจับนะ
add ไลน์มากูอีแม่มึงจับมาดิกู
เดี๋ยวเรื่องเดี๋ยวเรื่องจะเข้าหน้าหน้าแล้วพวกมึงเนี่ยพูดไทยไม่ชัด
โอ้ยอยากจะฆ่ามึงไอ้เหี้ยกูเปิดมาสิบกว่าปีแล้วไอ้เหี้ยนะ
ฮะ
ยังไม่ไม่มีหมาตัวไหนมาจับกูเลยควาย
พูดไทยยังไม่ชัดเลยพวกมึงอ่ะ หาไปพูดไทยให้ชัดก่อนนะ
อ่ายังไม่ยังไม่มีหมาตัวไหนมาจับกูเลยควาย
เออเออเออเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
เดี๋ยวนี้ มึงมามึงมามึงมามึง add ไลน์มามึง add ไลน์มาเบอร์นี้มึง
อ่ะ
add ไลน์มาเบอร์นี้
ไม่ต้องแอคไม่ต้องแอคกูอยู่โรงพักเนี่ย
ไอ้ควายอีแม่มึงจับนะ
ไม่ต้องแอคกูอยู่โรงพักเนี่ยอ้าวมึงคุยกับตำรวจ
มามามึงมา มาดิมาดิ
มึงคุยกับตำรวจนี่
มาดิมาดิมาดิ
มึงคุยกับตำรวจนี่อ่ะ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 คุยกับตำรวจอ่ะ
มาดิ อ๋อมาดิ โอ้เรียกมาดิตำรวจไอ้หมาคนไหน
อ่ะคุยกับตำรวจอ่ะ
มา
อ่ะมึงจะคุยกับผู้กำกับไหม
เออก็เรียกมาให้กูคุยอย่างเนี้ยไอ้เหี้ย
เอา
ไอ้ควาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้กำกับติดสายอยู่มึงรอแป๊บนึง
อืมอืมอืม
อ่ะผมหัวหน้าคุยก่อนเลยครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เอาว่าไง
เอาว่าไง
ตามมาเลยตามมาเลย
เอาว่าว่าไงล่ะว่าไงอะว่าไงเอาไง
โทรจะคุยด้วยก็ว่าไงก็ลงมาดิว่าไงไหม
ฮะอะไรนะ
ไปโทรบ้าง
มึงอยู่โซนอไหน มึงอยู่โซนอไหน
โดยรอประเทศไทยโดยรอโดยรอ
มึงอยู่โซนอไหนกูถามมึงอะเอามึงตอบกูดิเหี้ยมึงเป็นตำรวจไม่ใช่เหรอมึงตอบกูดิไอ้ควายโคตรพ่อมึงดิสัตว์รับสายกูเอาโทรมาไว้กูมึงเป็นที่อะไร
เอ้าใครปิดมึงไม่ยอมคุยกับตำรวจเขาอ่ะอ่ะคุยกับผู้กำกับนะ
อ้าวกูคุยอะไรเหี้ยกูคุย มาดิกูคุยเนี่ยไหนกำกับกำกับโซนอไหนกำกับโซนอไหนนี่คนนี้ฮัลโหล
คุณคุณเป็นใครครับ คุณเป็นใครฮะ
ฮะ
คุณเป็น
กูเป็นพ่อมึงไง
คุณเป็นใครครับ
กูเป็นพ่อมึงเป็นพ่อมึงอะอ้าวไม่คุยอะตำรวจตำรวจอยู่โซนอไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่น้องน้องน้องเช็คเช็คเบอร์โทรที่เลยนะ
เอาเช็คเลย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 
โอเค เดี๋ยว
เช็คเช็คเช็คมึงเช็คมึงเช็คมึงเช็ค
คุยคุยนานๆคุยนานๆคุยนานๆ คุยนานๆเลย
มึงเช็ค。